สวัสดีครับ ในวันนี้จะแสดงวิธีการรับข้อมูลด้วย OPC UCON จากอุปกรณ์ Serial ที่ไม่มี OPC Server Support เช่น เครื่องชั่ง อุปกรณ์วัดสัญญาณต่างๆ ที่ส่งข้อมูลออกมาทาง Serial Port DataLogger ที่สามารถส่งข้อมูลออกมาทาง Serial Port เซนเซอร์วัดความเข้มแสงนะครับที่ส่งข้อมูลออกมาทาง Serial Port ให้กับ PC จากตรงนี้จะเห็นว่าอันนี้เป็นเครื่องชั่งที่ส่งข้อมูลออกมาตามเวลาทุกๆ 1 วินาทีนะครับทุกๆ 1 วินาทีจะมีการส่งข้อมูลออกมาทาง Serial Port ออกมาเป็นกิโลกรัมแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้ OPC Kepware ที่เป็น Driver UCON เนี่ยเพื่อรับข้อมูลน้ำหนักเหล่านี้ หรือข้อมูลสัญญาณจาก Serial Port เหล่านี้นะครับ เช่นพวกตู้สาขาโทรศัพท์ PBX ที่ส่งข้อมูลออกมาทาง Serial Port เป็นต้นว่าตอนนี้มีใครใช้โทรศัพท์ยังไงบ้างแล้วนะครับ เป็นต้นเราจะทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเปิด Kepware ขึ้นมา Kepware นี้มีการลง driver ครบทุกตัวนะครับ ในขั้นตอนการติดตั้ง ทีนี้เราก็คลิก to add a channel ตั้งชื่อ channel ไปแล้วเลือก device driver เป็น user configurable driver เรียกสั้นๆว่า UCON นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม next จากนั้นก็เรารับผ่าน COM port อะไร เราก็เลือก COM port นั้นพร้อมทั้ง baud rate data bit parity และ stop bit ให้ตรงตามอุปกรณ์ที่ส่งข้อมูลมาให้เรา คลิกปุ่ม next ต่อไป เป็นอันเสร็จสิ้นในการสร้าง channel ต่อไปเราสร้าง device ขึ้นมานะครับ คลิก to add device ตั้งชื่อ device แล้วก็ next ต่อไปจนจบนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ device ที่แท็บ Transaction Editor จะมีปุ่มที่ชื่อว่า Run Transaction Editor ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่กำหนดคำสั่งในการ read write ข้อมูลไปยัง Serial Port ที่เรารับข้อมูลผ่าน COM 6 เข้ามาเมื่อกี้นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นก็คลิกขวาตรง device 1 เลือก new tag หรือ new group ก่อนก็ได้นะครับ new group ก็คือเป็นลังนะครับ ครอบข้างนอก tag แต่ถ้า new tag เลยก็จะไม่มีลังครอบ ก็คือไม่มีโฟลเดอร์ครอบนั่นเอง แล้ว new tag จากนั้นผมสร้าง parameter สร้าง tag ที่ชื่อว่า para นะครับ data type เป็น string อันนี้คือถ้าเราต้องการรับค่าเป็น string นะครับ แต่ถ้าต้องการรับค่าเป็น float เป็นอะไร เราก็เลือก data type ให้ตรงตามข้อมูลของเรานะครับ จากนั้น format property ไม่ fix length นะครับ เพราะสมมติว่าผมไม่รู้ว่าlength ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยผ่าน serial port มันเท่าไหร่ ผมก็ไม่ fix length นะครับ read up to 0 byte from frame end ก็คือ เอาทั้งหมดเลย เอาข้อมูลตั้งแต่ท้ายสุดเป็นต้นมาทั้งหมดเลย แล้วก็เลือก client access เป็น read only เพราะว่าผมอ่านข้อมูลอย่างเดียว ผมไม่มีการ write ข้อมูลกลับไปที่อุปกรณ์นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมา มันก็แตกกิ่งเข้ามาก็จะเจอเฉพาะ read เท่านั้นเองนะครับ คลิกที่ read แล้วในช่องว่างด้านขวามือเลือก read command read response ทีนี้เราเลือกเป็น terminate by stop character เพราะว่าข้อมูลของผมนะครับ มันจะลงท้ายด้วยการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เพราะนั้นผมก็เลือกเป็น terminate by stop character ก็คือรู้ว่า character ในการหยุดเนี่ยคือ character อะไร ก็คือ character ในการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เพื่อสั่งตัดข้อมูลว่า ถ้ามี character ที่เป็นสัญลักษณ์ขึ้นบรรทัดใหม่ขึ้นมา อันนี้ตัดข้อมูลมาเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้ length นะครับ เราก็เลือกเป็น no frame length แล้วก็ใส่จำนวนไบต์เข้าไปนะครับว่ามีกี่ไบต์แต่ถ้าไม่รู้ แต่รู้ว่า stop character ตัวอักษรสุดท้ายเป็นอะไร เราก็เลือกตัวนี้ อย่างเช่นผมรู้ว่ามันคือตัว G นะครับ หรือจะขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นขึ้นบรรทัดใหม่ก็เป็นสัญลักษณ์ รหัส ASCII 013 นะครับ 013 add เข้าไป อันนี้คือขึ้นบรรทัดใหม่ แต่ถ้า เรา รู้ว่ามันเป็น ตัว G นะครับ กิโลกรัมนะครับ เราก็เลือกตัว G เล็กก็ได้นะครับ A B C D E F G แบบนี้แล้วก็ add เข้ามานะครับ นี่เราคลิกโอเคออกมาก็จะเป็นการสร้าง read response ของเราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราเลือก read command นะครับ แล้วก็ update tag update start ที่1 start ที่ byte ที่ 1 นะครับเท่านี้สรุปก็คือมี read response นะครับ read response ก็ ตัว character ของเราก็คือ stop character ของเราก็คือ ตัวขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ หรือตัว G ก็ได้นะครับ ถ้ารู้ว่ามันลงท้ายด้วยคำว่ากิโลกรัม ท้ายสุดก็คือตัว G นะครับ ทีนี้ผมเลือกตัว ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โอเค แล้วก็ update tag data start byte เป็น 1 นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ข้อมูลที่ 1 ไปต้นมาเอามาหมดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ตอบ yes นะครับ แล้วก็ เป็นการสร้างพารามิเตอร์ของเราขึ้นมาแล้ว ทีนี้ที่พารามิเตอร์ของเรานะครับ scan rate ของเราเป็น 100 อันนี้เป็น default นะครับ โอเค ทีนี้เราจะทดสอบกันโดยคลิกที่ OPC Quick Client ตรงนี้นะครับ เพื่อ monitor ดูว่าค่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูที่ device 1เนี่ยครับ ค่ามันเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีเห็นไหมครับ ค่าก็เป็น good นะครับ อันนี้คือเครื่องชั่งส่งมาให้เราทุก 1 วินาที นะครับ อันนี้คือการใช้งาน UCON เพื่อรับข้อมูลจากอุปกรณ์ Serial Port ที่ไม่มี OPC Server รองรับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ